กลับเข้ามาสู่ช่วงที่2ของรายการเหล่าก้าวชาวบ้านครับซึ่งเราจะนำเรื่องราวข่าวคราวต่างๆมาฝากท่านผู้ชมกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ทางช่องระนองแชนเนลจานส้ม IPM 226กับในเวลา 8 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกาและก็2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มครับ
ค่ะตั้งออกอากาศซ้ำนะคะรับชมได้อีกครั้งช่วงบ่าย2ถึงบ่าย3แล้วก็ตี2ถึงตี3ค่ะ
ใครที่ไม่หลับไม่นอนหัวรุ่งก็สามารถติดตามรับชมกันได้กับรายการเหล่าข้าวชาวบ้านแล้วก็ในทุกวันอาทิตย์เราจะมีการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ในเวลาเดียวกัน
ค่ะก็สามารถที่จะติดตามรับชมกันได้นะคะ
มาถึงเรื่องของการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2556 กับซึ่งในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติครับโดยในปีนี้ทางสหกรณ์ออมทรัพย์125,002ก็รับเป็นเจ้าภาพในการดำเนินกิจกรรมงานวันสหกรณ์แห่งชาติครับโดยในวันนี้ครับที่ห้องประชุมกองพันทหารราบที่ 25 กรมทหารราบที่ 25 ครับหรือว่า125,000ช่อง พันเอกธิติพงศ์อินวาชากับประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์125,000ช่องจำกัดรวมกับทางสหกรณ์จังหวัดระนองฐานศรีรัตน์สุบรรณภาสครับได้รวมกันแถลงข่าวการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2556 ครับซึ่งจะมีขึ้นในวันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ 2526 ที่อาคารอเนกประสงค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองซึ่งงานก็จะเริ่มกันตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาครับ
ด้วยการสหกรณ์แห่งชาตินะครับอยากจะเรียนว่า ได้กำเนิดมาเมื่อปี 2459 นะครับโดยพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์ซึ่งถือว่าเป็นพระบิดาของสหกรณ์นะครับ ท่านทรงเป็นผู้ที่เริ่มนำวิธีการสหกรณ์มาใช้ในการแก้ไขปัญหาหนี้สินของเกษตรกรในขณะนั้นนะครับทรงศึกษารูปแบบการสหกรณ์ต่างๆจากต่างประเทศที่สุดก็เลือกสหกรณ์หาทุน ไรไฟเซนของประเทศเยอรมันนะครับและได้ทดลองใช้ครั้งแรกที่จังหวัดพิษณุโลก โดยจดทะเบียนสหกรณ์ครั้งแรกเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2459 ครับชื่อว่าสหกรณ์วัดจันทร์ไม่จำกัดสินใช้นะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับต่อมาก็ได้มีการ แพร่ขยายเผยแพร่และพัฒนาสหกรณ์มาตามลำดับ
พันเอกธิติพงศ์อินวาชากับประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์125,000ช่องกล่าวว่าตามที่มติครม.เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2527 ได้กำหนดในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันสหกรณ์แห่งชาติประกอบกับวันสหกรณ์เวียนมาบรรจบครบรอบปีที่ 97 ในวันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ 2556 นี้ สันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยกับรวมกับชุมนุมสหกรณ์ระดับชาติและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปีขึ้นเพื่อเป็นการถวายเป็นราชสักการะและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบรมราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์พระบิดาแห่งสหกรณ์ไทยอันจะนำมาซึ่งความรู้รักสามัคคีความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันของกระบวนการสหกรณ์ไทยตลอดจนเป็นการประชาสัมพันธ์งานวันสหกรณ์แห่งชาติและเอกลักษณ์ของสหกรณ์ภายใต้หลักการพึ่งตนเองและก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ สำหรับกิจกรรมในปีนี้ครับจะจัดขึ้นในวันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ 2556 กิจกรรมก็จะประกอบด้วยในช่วงเช้าก็จะมีพิธีตามช่องหลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยพระบรมราชวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์โดยมีว่าที่ร้อยตรีเจิดชัดจำปาเทศผู้ว่าราชการจังหวัดระนองจะมาเป็นประธานในพิธีในส่วนของกิจกรรมตลอดงานนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการแข่งขันกีฬาสามัคคีสหกรณ์สัมพันธ์การแข่งขันนกกรงหัวจุกกิจกรรมสร้างสรรค์นันทนาการของกระบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดระนองซึ่งก็จะมีการออกร้านแสดงสินค้าและก็จำหน่ายสินค้าของกลุ่มอาชีพสหกรณ์ด้วย
ราชการจะเปิดกลวยรับวางพานพุ่มถวายสักการะพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยนะครับ แล้วก็ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์นะครับ 125,200นะครับ วางพานพุ่มสักการะถวายพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทย แล้วก็เป็นการเปิดวิดีโอ สารนะครับของคณะท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหลังจากนั้นนะครับ ประธานสหกรณ์ ออมทรัพย์ 125,200นะครับ กล่าวรายงาน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดประธานในพิธีนะครับ กล่าวสดุดีพระบิดาแห่งการสหกรณ์ไทยและกล่าวเปิดงาน สหกรณ์จังหวัดระนองนะครับ กล่าวรายงานและเชิญผู้แทนสหกรณ์กลุ่มเกษตรรับมอบเกียรติบัตรต่างๆ ท่านผู้ว่าราชการเป็นผู้มอบเกียรติบัตรตามลำดับนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ ประธานกรรมการสหกรณ์ 125,200 มอบของที่ระลึกแก่ผู้ว่า แล้วก็ในเวลา 10:30 น.นะครับ เป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคี ในเวลา 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาเป็นการร่วมรับประทานอาหารพบปะสังสรรค์และมีการมอบถ้วยรางวัลการแข่งขันและการแสดงของกลุ่มสหกรณ์กลุ่มเกษตรครับ ครับก็ผมพันเอกทิติพงษ์วสานะครับ ในปีนี้ได้เป็นประธาน การจัดงานสหกรณ์วันสหกรณ์นะครับ ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับณ ลาน อเนกประสงค์ ของจังหวัดระนองนะครับ ก็ขอเรียนเชิญกลุ่มสหกรณ์และเกษตรกรนะครับ เข้าร่วมงานในปีนี้ให้ มีจำนวนมากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นโดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานในวันนี้ก็คือ เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนะครับ ของพระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะครับเป็นการประชาสัมพันธ์นะครับ งานสหกรณ์แล้วก็เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กลุ่มเกษตรกรในจังหวัดระนองนะครับ ก็ในงานวันที่ 26 ก็ขอเรียนเชิญให้เข้าร่วมงานกิจกรรมในวันนี้ให้ พร้อมเพรียงกันเยอะๆนะครับ เพื่อเป็นการระลึกถึง งานวันสหกรณ์ครับ
ก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองทุกท่านเข้าร่วมชมงานกันได้ในวันอังคารที่ 26 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ 7 โมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง 4 ทุ่มนะครับที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬากลางจังหวัดระนองซึ่งในการจัดงานวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2556 นี้นะครับก็จะมีการออกร้านกลุ่มเกษตรกรต่างๆนำสินค้าต่างๆมาจำหน่ายนอกจากนั้นกระบวนการสหกรณ์ในจังหวัดระนองไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์สหกรณ์บริการสหกรณ์ร้านค้ากลุ่มเกษตรกรต่างๆนะครับก็จะมารวมกันจัดกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางส่งกิจกรรมในเรื่องของการถวายเครื่องราชสักการะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากนั้นเราก็จะมีการแข่งขันกีฬา
อืม
นะครับนุกนั่นเลย
นุกนะ
นะครับมีตังเปตองวอลเลย์บอลแชร์บอลนะครับที่สำคัญการแข่งขันกีฬามหาสนุก
อืม อืมเป็นกีฬาพื้นบ้านใช่ไหมคะ
ซึ่งจะมีเป็นกีฬาพื้นบ้านปิดตาตีเฮ้ยปิดตาตีโมปัตตาปิดตาชัดหน้าเผือนมั่งอะไรแบบนี้เลยนะครับนุกนั่นกันให้เต็มที่ในวันที่
อืม ฮะ
26 กุมภาพันธ์วันสหกรณ์แห่งชาติก็เรียนเชิญชวนพี่น้องชาวระนองที่ว่างนะครับผมเป็นวันอังคารพอดี
ค่ะ
นะครับก็เข้าร่วมงานวันสหกรณ์แห่งชาติโดยพร้อมเพรียงกันโดยเฉพาะสมาชิกสหกรณ์ทุกๆสหกรณ์ครับก็เรียนเชิญชวนครับวันอังคารที่
อืม
26 กุมภาพันธ์พร้อมกับที่โรงยิมเนเซียมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระนองครับ
ค่ะก็เป็นงานดีๆที่จะมีขึ้นในวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี้นะคะก็อย่าลืมที่จะไปชมแล้วก็ไปเที่ยวกันค่ะมีอีกเรื่องดีๆที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะที่จะเป็นตัวแทนของจังหวัดระนองเราเข้ารวมการแข่งขัน
ครับ ครับ ครับ
To be number one ปี 2013 นะคะซึ่งก็น้องๆเขาบอกว่ามั่นใจ
2013 มา มั่นใจเต็มที่พร้อมที่จะลงทำการแข่งขันกับตัวแทนจากทุกๆจังหวัดทั่วประเทศเลย
ที่ จังหวัดต่างๆค่ะ
แล้วก็จะนำความชัยชนะมาฝากพี่น้องชาวระนองให้ได้
เราก็ต้องเป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะคะ
เราก็ต้องส่งกำลังใจให้กับน้องๆ
ค่ะเยาวชนระนองค่ะที่ผ่านการคัดเลือกในระดับจังหวัดเตรียมตัวเข้าร่วมการแข่งขัน To be Number One Idol 2013 ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก็ประกอบไปด้วยเยาวชนจากทางโรงเรียนพิชัยรัตนาคาร2คนด้วยกันค่ะคือนางสาวท่านิซ่านนทิโกมลหรือว่าน้องเจนแล้วก็นายกิตติทัศน์แก้วอุทัยหรือว่าน้องทัศน์ค่ะ
ครับ ครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่รายการพิเศษนะครับนำท่านผู้ชมมาได้รู้จักกับน้องๆเยาวชนคนเก่งของจังหวัดระนองที่จะเดินทางไปประกวด To be Number One Idol 2013 ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับน้องสองคนนี้มีความสามารถมากมายขนาดไหนทำไมถึงได้เป็นตัวแทนของจังหวัดระนองได้เข้าไปประกวดในปีนี้แนะนำตัวเองให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับน้องผู้หญิงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐานิสานนทิโกมล ปัจจุบันเรียนอยู่โรงเรียนพิชัยรัตนาคารชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ ผมนายกิติทัศน์แก้วอุทัย ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับ
ครับ ให้น้องเจนใช่ไหมฮะ กับน้องทัศ
ค่ะ
ครับ
นะฮะ น้องเจนกับน้องทัศทั้งสองคนนี้ก็เป็นเด็กระนองทั้งคู่นะฮะ แล้วก็มีความสามารถ อยากจะให้เล่านิดนึงน้องเจนว่าการที่จะเข้าไปสู่การประกวดในปีนี้เนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไง ต้องผ่านอะไรมาบ้าง
ค่ะก็อันดับแรกเลยนะคะคือของแต่ละโรงเรียนเนี่ยค่ะจะ
ครับ
ส่งเข้าประกวดในแต่ละคู่ชายกับหญิงค่ะแล้วก็
ฮะ อ๋อ
คัดเลือกกันในระดับจังหวัดก่อนที่สาธารณสุขวันที่13ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็แข่งกันแล้วก็มีจังหวัดเอ้ยมี โรงเรียนพิชัยได้เข้ารอบเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนของจังหวัดระนองไปแข่งที่ภูเก็ตค่ะ
ครับ ฮะแล้วก็ใน การแข่งขันที่ผ่านมาน้องทัศ มีคู่แข่งเยอะไหมมีเข้ามา ประมาณสักกี่คู่ได้ ประมาณ
ก็ปีนี้รู้สึกจะส่ง2โรงเรียนนะครับโรงเรียนพิชัยกับโรงเรียนสตรีระนอง
สองโรงเรียน อ๋อที่มีความพร้อมในการส่งเข้าแข่งขัน
ใช่ครับ
ซึ่งการแข่งขันที่เราจะไปแข่งขันที่จังหวัดภูเก็ตนี่เป็นการแข่งขันในระดับชั้น หรือว่าเป็นระดับของเยาวชนหรือว่ายังไงฮะ
รายการ To be Number One Idol ครับ
ครับ
จะกำหนดอายุ 15 ถึง 25 ปีครับ
ครับ
ซึ่งคนที่อยู่ในช่วงอายุนี้ก็สามารถเข้าประกวดได้
อืม โหพลาดแล้วไม่ได้ไปเข้ารอบคัดเลือกฮะ นี่ถ้าพี่รู้ข่าวล่วงหน้าจะได้ไปคัดเลือกกับเขาบ้างอายุ 24 ปีครึ่งนะฮะ เกือบ 25 แล้วเอาละฮะนี่คืออีกแล้วก็ในปีนี้นะฮะจะไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เราไปประกวดอะไรครับความสามารถของเรา
ก็เป็นร้องเล่นเต้นรำค่ะแล้วก็มันแล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล
อ๋อ ครับ
แต่ที่ไปเนี่ยเป็นการแสดงคู่ค่ะ
ฮะ
คือการแสดง ไปด้วยกันนะคะคือ
ครับ
มีร้องเพลงกับไปเต้นค่ะ
ฮะแล้วเขาประกวดยังไงฮะเขาให้คะแนนยังไงพอจะทราบไหมฮะ
คือส่วนหนึ่งจะเป็นมาจากคะแนนโหวตของท่านผู้ชมครับ
ครับ
และอีกคะแนนส่วนหนึ่งเป็นของคณะกรรมการ
อ๋อ
ครับ
คณะกรรมการก็คณะกรรมการนะฮะ ส่วนคะแนนโหวตนี่คือเสียงที่น้องเจนกับน้องทัชจะขอ ท่านผู้ชมในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่
เอาละฮะ ช่วงนี้เราให้น้องเจน กับน้องทัชเอาน้องทัชก่อนละกันนะฮะ การที่จะโหวตให้กับน้องทัชเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ครับผมโหวตได้ผ่านหมายเลข 1900 190094 นะครับแล้วตามด้วยรหัส
ครับ
027 ครับ
ตามป้ายนี้เลยนะฮะ
ครับผม
ยกป้ายมาให้ดูหน่อยฮะ ขอป้ายน้องทัชก่อนนะฮะท่านผู้ชมฮะ ร่วมโหวตและให้กำลังใจน้องทัชนะครับ กิติรัตน์แก้วอุทัยนี่ตัวแทนจังหวัดระนองของโรงเรียนพิชัยรัตนาคารนะฮะ กับการประกวด To Be Number One Idol 2013 ครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับโหวตที่หมายเลข 1900 1900 94 แล้วก็ หมายเลข 027 นะครับ หมดเขตวันที่ 23 หรือว่าไงฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
โอเควันที่23
ก็คืออีกไม่กี่วัน
ใช่
เพราะฉะนั้นก็รีบๆโหวตกันเข้าไปนะฮะ เดี๋ยวหมายเลขผมเดี๋ยวจะแจ้งทีหลังนะเอาหมายเลขของน้องเจนก่อนแล้วกันนะน้องเจนมาแล้วฮะนี่ สำหรับน้องเจนนะฮะ หมายเลขอะไรเอ่ย
ค่ะของเจนนะคะเป็นหมายเลข 1900 190094 เหมือนกันค่ะแต่เปลี่ยนที่รหัสเป็นรหัส
ครับ
028ค่ะ
อ๋อ ข้างหน้าเหมือนกัน
ค่ะแต่เปลี่ยนแค่รหัส
ต่างกันข้างหลัง
028 ค่ะ
028 นะครับสำหรับโอพรชัยก็ 999 ฮะ อย่าลืมโหวตนะฮะ ไว้ให้จบงานก่อนแล้วค่อยโหวตก็ได้นะฮะ นี่คือเยาวชนคนเก่งของเราที่จะเดินทางไปประกวด To Be Number One Idol 2013 ที่จังหวัดภูเก็ต ให้กำลังใจน้องสองคนนี้ด้วย แล้วก็ที่สำคัญ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ปรึกษาด้วย
ค่ะก็ขอขอบคุณอาจารย์จินตลาเป็นอย่างมากเลย
ครับ
ครับ
ค่ะที่ให้การสนับสนุน พวกเราเต็มที่เลยค่ะแล้วก็โรงเรียนพิชัยรัตนาคารที่ทำให้เราได้ไปประกวดในครั้งนี้ค่ะ
ฮะ ครับ มีทั้งน้ำมีทั้งข้าวมีทั้งขนมนะฮะ แล้วก็บางวันก็ให้ไปนอนที่บ้านด้วย เพราะว่าคุณพ่อปิดบ้านไม่ให้เข้าบ้านแล้ว <laughs> เอาละฮะ แล้วก็นี่อีก2คน แล้วก็อีก1คนที่มายืนถือป้ายให้เราด้วยนะฮะ ไม่ใช่พนักงานถือป้ายนะครับท่านผู้ชมฮะ เป็นถึงประธานชมรมเลยทีเดียว
ครับ
ค่ะ
นะครับแนะนำตัวเองหน่อยนึงกล้องหันได้ไหมฮะออกมาออกมาออกมาออกนี่เลยฮะ คนหน้าตาดีเดี๋ยวขออนุญาตยืนบัง
อ๋อ นี่เป็น คนซ้อมให้ครับซ้อมการแสดง
เอาคนซ้อมให้แนะนำตัวนี้
ครับชื่อนายธนพงษ์จริยสุทธิศิริครับปัจจุบันศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6 โรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับ
ครับ ครับ เป็นคนซ้อมการแสดงให้ด้วย
ครับ
อีกคนนึงฮะ ทางซ้ายมือฝั่งนี้ถือป้ายตัวเล็กที่สุดในนี้นะฮะ
ครับผมนายพูนศักดิ์แผงสอนครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5ครับโรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับเป็น
ครับ
ประธานชมรม To Be Number One โรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับ
แล้วทำไมไม่เข้าประกวดเองอะ
<laughs>
ให้โอกาสทุกคนในโรงเรียนพิชัยรัตนาคารครับ
โอ้โห ครับอ๋อฮะขอบคุณนะฮะโอ้วันนี้มายืนถือป้ายหล่อมากนะป้ายหล่อด้วยคนก็ถือก็หล่อเอาละครับท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะให้กำลังใจน้องๆกันด้วยและกันทั้งน้องทัชและก็น้องเจนนะครับอ่ะขออีกครั้งหนึ่งน้องเจนก่อน
ค่ะโหวตได้ที่ 1900 190094 ตามด้วยรหัส 028 นะคะ
ครับแล้วก็น้องทัชครับ
ครับผมสำหรับ ผมนะครับโหวตได้ที่ 1900 1900 94 เช่นกันครับแต่ตามด้วยรหัส 27 ครับ
ครับนี่คืออีกหนึ่งความสามารถของน้องๆทั้งคู่นะฮะที่จะไปประกวด To Be Number One Idol 2013 ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับประกวดวันไหนฮะ
ประกวดวันที่ 23 วันเสาร์นี้ค่ะแล้วก็สิ้นสุดการโหวตวันเสาร์นี้ด้วยค่ะ
อ๋อประกวดวันเสาร์นี้แล้ว ครับนะฮะวันเสาร์นี้อย่าลืมเชียร์และก็ให้กำลังใจติดตามน้องๆกันด้วยนะครับกับช่วงพิเศษอย่างนี้แนะนำเยาวชนคนเก่งของเราที่จะเดินทางไปอย่าลืมด้วยนะครับน้องเจนและน้องทัชที่ 1900 00 94 ตามด้วยรหัส 027 สำหรับน้องทัศน์และ 028 สำหรับน้องเจนด้วยสำหรับวันนี้ ขอบคุณน้องทั้งสองคนที่มาที่ทำสิ่งดีๆให้กับจังหวัดระนองบ้านเรานะฮะได้แสดงความสามารถรวมถึงไป เผยแพร่แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดระนองขอให้โชคดีกลับมาทั้งคู่เลยสำหรับวันนี้ จบ รายการพิเศษเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วคงได้ ทราบข่าวดีเร็วๆนี้ในวันที่ 23 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะนั่นคือเยาวชนคนเก่งของจังหวัดระนองนะคะที่จะเข้าร่วมการแข่งขัน To be Number One Idol 2013 คุณผู้ชมก็สามารถที่จะส่งกำลังใจเชียร์กันได้ผ่าน SMS นะคะเชียร์น้องทัดก็โทรไปที่ 1900 1900 1900 94 รหัส 027 แล้วก็เชียร์น้องเจนอันนี้คือเชียร์น้องทัดแต่ถ้าเกิดเชียร์น้องเจนก็โทร 1900 1900 1900 94 รหัส 028 ซึ่งก็สามารถที่จะส่ง SMS เชียร์ได้จนถึงวันที่ 23 กุมภาพันธ์นี้ซึ่งก็เป็นวันแข่งขันด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นวันแข่งขัน ใช่ครับก็จะทำการแข่งขันกันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับจำกันง่ายๆครับรหัส027เป็นของน้องทัด
แล้วก็
ถ้า 028เป็นของน้องจีน
ใช่ค่ะ
เบอร์เดียวกันกับ1900 1900 1900 94ไม่เบอร์มากเร่ง
94 แต่ว่าจำรหัสแล้วกันรหัส 027
เอาง่ายๆว่า 1900กด1900 3ครั้ง
จำครั้งแล้วก็94
94แล้วก็ต่อด้วย 027 สำหรับน้องทัด028สำหรับน้องจีนเพราะฉะนั้น
กดรหัส 027 เจน เชียร์ได้
ใครที่จะเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งสองคนที่ไปทำการแข่งขันตัวแทน To be number one idol ต้องพูดเป็น idol
ไอดอล 2013 นะคะอ่ะ
พี่น้องชาวระนองก็จงภาคภูมิใจตัวตอนนี้ระนองเราไม่ธรรมดา
ค่ะ
นะครับระนองแชนแนลเราก็จะเป็นสื่อในเรื่องของการเผยแพร่สิ่งดีๆพวกนี้แล้วครับให้พี่น้องชาวระนองได้รับรู้รับทราบกันบางที่เราไม่รู้ว่า
ค่ะ
เด็กระนองเรามันความสามารถมากมาย
มากมายค่ะ
นะครับไปไล่เวทีมาแล้วนะครับบางครั้งบางคราวข้าวไหนไม่ดังเขาก็ไม่ทำข้าวข้าวไหนไม่ได้ตังเขาก็ไม่เอาเขาไม่เชียร์เขาไม่ต้องแต่ว่าเรานี่ทำหมด
ของเราทำหมด ไม่เก็บตังค์ด้วย
ไม่เก็บตังค์เพราะฉะนั้นพี่น้องครับติดตามรับชมข่าวดีๆนะครับรับชมข่าวดีๆกันได้ทางช่องระนองแชนแนล TV จากชม
ค่ะ ของคนระนองจานส้ม
TV ของคนระนอง
ค่ะเอามาดูเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งคุณสรายุทธนะคะเมื่อสักครู่ก็เป็นเรื่องของการเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Idol 2013 ของทางน้องๆโรงเรียนพิชัยรัตนาคารที่เป็นตัวแทนจากจังหวัดระนองอีกเรื่องก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าสร้างชื่อเสียงและก็สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวระนองเรื่องกีฬาค่ะคุณสรายุทธ
ครับ เรื่องกีฬาเหมือนกันกับนักกีฬาของจังหวัดระนอง
ค่ะ
หลายครั้งหลายคราวเลยที่ไปทำการแข่งขันในเกมการแข่งขันต่างๆไม่ว่าจะเป็นกีฬาเยาวชน
ค่ะ
นะครับกีฬา เขาเรียกกีฬาเยาวชนกีฬาอะไรนะเยาวชนแล้วก็มีประชาชน
อืม
งานกีฬาแห่งชาติ
ค่ะ
นะครับพอดีผมไม่คุ้นกับกีฬาสักเท่าใด
ค่ะก็ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องดี
นะ กีฬาแห่งชาติกีฬาเยาวชน
อ่า
รวมถึงกีฬาในระดับต่างๆครับที่นักแข่งนักกีฬาของระนองเราได้ไปสร้างชื่อเสียงเอาไว้
ของละน้องเรา ค่ะแล้วก็กวารางวัลกลับมา
นะครับ กว่ารางวัลกลับมาให้ระนองมันไม่จะได้เหรียญทองมั่ง
เหรียญเงินเหรียญทองแดง
เหรียญเงินมั่งเหรียญทองแดงมั่งก็ตามแต่ปรากฏว่าไปเข้าตากรรมการ
กรรมการ
ข้าวดังเปรียข้าวไม่รู้ข้าวตาใจหรือว่าตาขวาหรือว่าบางที่
อืม น่าจะเข้าทั้งสองข้างเลย
ข้าวต่างช่องตากรรมการจากไหนลั่งตึงเข้าไป
น่าต้องเรียกตัวแล้วอืม
นะครับเห็นเห็นจบกับเห็นถึงจบทันทีโอ้นักกีฬาระนองนี่ไม่ธรรมดา
ค่ะก็เลยต้อง
ก็เลยเรียกตัวเข้าไป
นักกีฬา
รับใช้ชาตินะครับเรียกตัวเข้าไปรับใช้ชาติตอนนี้ก็มีทางประเภทฟุตบอลชายหาดและก็กีฬาเรือพาย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ทางคณะกรรมการกีฬาแห่งชาติก็เล่แล้วออกข่าวถาเว้ยนะครับก็เลยเรียกทั้งสองทีมนี้แหละ
อืม อืม
<coughs> ไปเข้าร่วมเป็นทีมชาติเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในเกมกีฬาต่างๆในนามของทีมชาติไทย
แข่งขัน ค่ะนักกีฬาระนองงานแสดงฝีมือเข้าตากรรมการถูกเรียกตัวเข้าทีมชาติในซ่องประเภทกีฬารวม7คนนะคะก็คือฟุตบอลชายหาดแล้วก็เรือพายแคนูค่ะสำหรับฟุตบอลชายหาดนะคะก็เป็นบังยากิตติพัฒน์มีสุวรรณประธานพัฒนาฟุตบอลชายหาดได้เรียกนักเตะ4คนนะคะซึ่งเป็น4นักเตะชายหาดของระนองเข้าร่วมทีมชาติก็ประกอบไปด้วย
ครับ
คุณอัธพลส่วนเต็กนะคะแล้วก็นายปืนกลสุวรรณนายเอกรัฐฟ้ามังกรแล้วก็นายอาทิตย์ลี่ใบนะคะเขาสมทบกับทีมใหญ่เข้าสู่ศึกนักเตะทีมเปล่าลุยศึกบางแสนบีชซ็อกเกอร์อินเตอร์เนชั่นแนลคัพ 2013 ปะทะ3ชาติบิ๊กเนมของโลกอย่างเช่นอังกฤษเยอรมนีโปรตุเกสซึ่งก็จะหมูแข่งกันในวันที่
อืม ครับ
15-17 มีนาคมนะคะ
เดือนหน้า
ส่วนกีฬาเรือพายแคนูอันนี้เรียกไป3 นุ่มนะคะ
อีกประเภทหนึ่ง อ่า สามนุ่มที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดระนอง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสปิริตพันลำยอง
อืม
พานุเดชเพชรมีขาและก็กิรติ
ค่ะ จันสวัสดิ์
จันทาสวัสดิ์
นะสามคนนี้ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์กำพลพันลำยองทั้งสิ้นเลยค่ะ
นะครับ ครับซึ่งในเรื่องของการฝึกฝนกีฬาทุกประเภททุกชนิดครับถ้าหากว่าต้องการเป็นหนึ่งนะครับต้องมีความขยันมีความอดทนในเรื่องของการฝึกซ้อม
ใช่ค่ะ อืม
น้องๆนักกีฬาในอนาคตต่อๆไปก็ดูตัวอย่างจากพีพีนี่แหละที่เขาได้รับการเรียกตัวเข้าไปรวมทีมชาติซึ่งไม่ใช่เรื่อง
ค่ะ อืม ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ
ธรรมดาครับเป็นเรื่องที่เราต้องให้ความใส่ใจและให้ความสนใจ
ค่ะ
รวมทุกส่งเสริมให้เยาวชนของเรานะครับที่กำลังจะเป็นนักกีฬาระดับรุ่นต่อไปรุ่นที่เติบโตขึ้นมาได้พัฒนาศักยภาพเหมือนกับรุ่นพี
ค่ะ ใช่ต้องบอกว่ารุ่นพีพีจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องมีการซ้อมกันอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ซ้อมอย่างหนักที่สำคัญก็ทุ่มเทกายทุ่มเทใจ
ทั้งอดทน สละทั้งเวลาแล้วต้องมีความอดทนแล้วก็ใจต้องสู้
ครับ ครับ
ด้วยนะคะแล้วการฝึกฝนเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแต่ถ้าเกิดเรามีความฝันอยากจะเป็นนักกีฬาเหมือนพีพีแบบเนี้ยเราก็ต้องฝึกซ้อม
ครับ ใช่ ฝึกซ้อมที่สำคัญครอบครัวก็มีส่วนช่วย
ใช่ส่งเสริม
ครอบครัวต้องส่งเสริม
อื
นะครับเล่แล้วว่าลูกเราไปทางนี้นะไปได้แน่ก็พยายามส่งเสริมกัน
ไปได้แนะ ค่ะ
นะครับอย่าไปคัดอย่าไปกว้างบางทีเด็กชอบปิงปองไปเด็กเล่นเทนนิส
เทนนิสเนี่ย
เด็กชอบเทนนิสไปเด็กเตะบอลแบบนี้
ไม่ได้นะคะ
นะครับบางทีก็พอชอบบอลลูกเตะบอลลูกแต่จริงๆแล้วลูกนั้นชอบเทนนิสอะไรแบบนั้นเลย
ค่ะก็ต้องส่งเสริมในสิ่งที่เขาชอบค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็ข้อฝากเอาไว้ว่าในเรื่องของการส่งเสริมการกีฬาไม่ว่าจะเป็นการกีฬาแห่งประเทศไทยสมาคมกีฬานะครับผู้ฝึกสอนโค้ชหรือว่าผู้ให้การสนับสนุนต่างๆถ้าเห็นว่าเด็กมีแววแล้วพัฒนาส่งเสริมไปเลย
ค่ะ ส่งเสริมไปเลย
นะครับทุ่มเทแรงกายแรงใจแบบนี้แล้วเราต้องให้เกียรติเด็กแล้วก็ที่สำคัญต้องส่งเสริมมาให้ถึงที่สุด
ใช่แล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาด้วยนะคะ
ครับเป็นกำลังใจก็ด้วยส่วนน้องๆที่ อยากจะเป็นเหมือนกับรุ่นพีๆนะครับก็ต้องตั้งใจในการฝึกซ้อมมีความขยันมีความอดทนนะครับถ้าหากว่าน้องไม่อดทนแล้วเร็วเป้กับทำไรก็ไม่ได้เรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
เสียเวลาเราเปลืองงบประมาณแต่ว่านี่แม้ว่าจะไม่ได้งบประมาณแต่ก็ทำกันอย่างเต็มที่
เนาะ คนน้องเขาความตั้งใจ
ครับต้องถือว่าเป็นความสำเร็จอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของทีมกีฬาจังหวัดระนองหลายๆประเภทนะครับที่สามารถสร้างนักกีฬาปั้นนักกีฬาให้เข้าทีมชาติได้หลายทีม
ค่ะต้องบอกว่าเก่งทั้งโค้ชเก่งทั้งนักกีฬาด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะ
ครับ ครับ มาถึงเรื่องของข่าวดีครับ
ข่าวดีเรื่องอะไรล่ะ
ข่าวดีเรื่องของรายการเล่าข่าวชาวบ้าน
จะมีอะไรเพิ่มเติม
เราจะออกอากาศกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ
อ๋อ ค่ะอ๋อนี่เป็นข่าวดี
ข่าวดีครับ
ต้องถ้าเกิดข่าวดีนี่ต้องติดจานส้มด้วย
ต้องติดตามชมครับ
นั่นแหละข่าวดีแน่นอนนะคะ
ข่าวดีแน่นอนครับเราจะออกอากาศกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์เพราะฉะนั้นพี่น้องติดตามรับชมกันได้ทางการชม
ค่ะ
IPM ครับบางคนถามมาว่าจะนำรับได้ไหมไม่ได้ครับ
ไม่ได้ต้องส้มอย่างเดียว
ต้องส้ม IPM ครับต้องส้มแปรดเลย
ถ้าส้มและใช้แน่นอน
ถ้าจานชมเลยมันเลย IPM เองใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งทีก็สามารถติดตั้งกันได้
ค่ะ ช่อง226ของระนองนะคะ
ครับ ช่วงนี้คงจะต้องจากลากันไปก่อนนะครับรายการเล่าข่าวชาวบ้านในช่วงนี้เวลาหมดเวลาเลย
ค่ะ
นะครับไว้พบกันในช่วงต่อไปกับรายการเล่าข่าวชาวบ้านครับ
สำหรับวันนี้ดิฉันวรรณสุวัฒนาเมธากุล
นี่จะลาแล้วสำนุกนี่ไปแล้วนะเรานะครับผมจะหยุดชุติวงศ์จากลากันไปก่อนช่วงนี้สวัสดีครับ
ไปยัง สวัสดีค่ะ
ปฏิวัติการรับชม TV ที่บ้านคุณให้เปลี่ยนไปอย่างที่ไม่เคยเป็น ด้วยชุดรับสัญญาณดาวเทียมจานส้ม IPM กับการรับชมช่องรายการคุณภาพ 120 ช่อง ไม่มีค่าใช้จ่ายรายเดือน จานส้ม IPM คุ้มเกินร้อย
เติมเต็มทุกสัมผัสอารมณ์กับชุดรับสัญญาณดาวเทียม IPM HD Pro ดูฟรีไม่มีรายเดือน ครบจริง คุ้มจริง จานส้ม IPM High Definition 02 245 9999.